ต้องลองสักครั้ง จุดธูปสามสิบหกดอก ดอกบัวหรือดอกไม้หนึ่งกำหรือหนึ่งช่อ เทียนขาวห้าคู่ เงินเก้าบาท ขอขมาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เราล่วงเกินโดยที่ตั้งใจ หรือมิได้ตั้งใจ สิ่งติดขัดทั้งหลาย ก็จะราบรื่น ทำอะไรก็จะดีขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จะสิ้นปีแล้ว ลองสักครั้ง ที่เคยสาบานหรือบนบานไว้ แล้วเราลืม ขอให้ท่านอภัยให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอะปะ ราทัง ขมะทะเม ภันเตอุกาสะทะวารัตตเยนะ กะตังสัพพัง อะปะราทังขมะทะเม ภันเตอุกาสะ ขมามิภันเต หากข้าพเจ้านายณรงค์บุญทองโท จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร ด้วยกายวาจาใจ ก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้า มีของในตัวติดตามมาขอ อนุญาตมีคู่มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแก่กันข้าพเจ้าจะประพฤติ ในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบารมี ในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระ ละลาภยศสุข สรรเสริญสติปัญญา <coughs> ปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆขอให้มาลายสิ้นไปข้า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งโลกทั้งธรรม ทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ปะโตเมตัง ปะละชีวิ ชีวินังสุขะโต จิจุติ กิตเมตะ นิพพานังสุขะ โตจุติขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นภัยพิบัติและเคราะห์กรรม ทั้งปวงเถิดสาธุ